สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนหมูกาย Garden นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของนอมนะคะ คลิปนี้จะชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาชมนะคะ แปลงที่นอมปลูกมะเขือเทศราชินีเอาไว้นะคะ นี่กำลังออกดอกนะคะ แล้วก็ติดผลแล้วเรียบร้อยนะคะ บางช่อก็กำลังออกดอก บางช่อก็ติดผลแบบนี้แล้วนะคะ เขียวๆแบบนี้เลยนะคะ น้องยังไม่สุกนะคะ ก็จะเขียวๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ความตั้งใจก็คืออยากให้ลูกชายได้เด็ดกินนะคะ ตอนที่เขาสุกนะคะเพื่อนๆ น้องหมูกายเนี่ยคือเห็น มะเขือเทศไม่ได้นะคะ หยิบเข้าปากแบบอร่อยอร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ น่ารักจังเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะมะเขือเทศราชินีนะคะ เดี๋ยวรอเขาสุกนะคะ นี่เขียวๆแบบนี้นะคะ เขาจะโน้มตัวนะคะเพื่อนๆ เวลาที่เขามีลูกแล้วติดลูกแล้วเขาจะมีน้ำหนักนะคะ กิ่งเขาจะอ่อนมากๆเลย แล้วก็ใช้วิธี ใช้เชือกนะคะ ดึงรั้งเขาขึ้นไปแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเลื้อยไปตามดินนะคะ ก็นำปลูกใส่ถุงแบบนี้นะคะ ใช้ดินขี้วัวหมักนะคะ ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หมักเอาไว้แล้วก็นำต้นกล้านำมาปลูกในถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็มาเรียงตัวกันไว้แบบนี้นะคะทำค้างให้เขานะคะเลื้อยขึ้นไปแบบนี้นะคะ ใช้เชือกช่วยด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำหนักเขาจะค่อนข้างเยอะ แล้วเขาจะโน้มลงดิน เมื่อกี้นี้โน้มลงดินไปแล้วนะคะ น้ำก็เลยใช้วิธีการใช้เชือกรั้งเขาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาบำรุงเขาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่านำปลูกไว้ในถุงแบบนี้นะคะ ข้อดีของการปลูกในถุงเนี่ยก็คือสารอาหารเขาก็จะอยู่ในนี้ ไม่ไหลลงดินไปอย่างรวดเร็วนะคะ เขาก็จะสามารถที่จะดึงสารอาหารขึ้นเลี้ยงลำต้นได้ดีนะคะ แต่ว่าโอกาสที่คือรากเขาจะขดอยู่ในถุงนะคะ เวลาที่เราให้สารอาหารเนี่ยเขาก็จะ ดูดซึมสารอาหารได้ง่าย น้ำคิดว่าอย่างนั้นนะคะ ก็เลยเลือกที่จะปลูกใส่ถุง แล้วก็เอามาเรียงตัวกันไว้แบบนี้นะคะ นี่ เขาก็จะได้ความเย็นจากดินด้วยนะคะ ใช้ดิน ปิดก้นถุงหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เติม เป็นปุ๋ยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหมักกับขี้วัวนะคะ เพื่อนๆลดเขาทุกๆ7วันนะคะ แล้วก็ทุก3วันนะคะ น้ำก็จะเวลาที่เราลดเราก็จะไม่ค่อยลดน้ำเปล่านะคะ เพื่อนๆ ก็ใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ผสมกับน้ำแล้วก็ลดราดลดลงไปในถุงนะคะ ให้เขาได้มีสารอาหาร ดูดซึมขึ้นไปเลี้ยงลำต้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกๆวันนะคะ น้อยมากที่เราจะลดเป็นน้ำเปล่านะคะ เพื่อนๆก็เจือจางจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบเจือจางนะคะ แล้วก็ลดให้เขาได้นะคะ ทุกๆ3วันก็ได้นะคะ แล้วก็ทุกๆ7วันนะคะนางก็จะใช้เป็น ใช้ขี้วัวหมักใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ หมักเป็นน้ำแล้วก็ใช้น้ำของเขาเนี่ยผสมน้ำอีกทีนึงแล้วก็ลดนะคะ นี่ ผลที่ได้นะคะก็ สวยงามนะคะกำลังติดลูกแล้วแบบนี้สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้ปลูกมะเขือเทศนะคะ แนะนำให้ปลูกเลยนะคะ ชื่นใจจังเลยเวลาเราเห็นลูกเขาแบบนี้นะคะ ยิ่งถ้าเวลาเขาสุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวรอดูนะคะ นี่ ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะน้องก็จะใช้ผสมนะคะแบบนี้นะคะ นี่อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่นมทำขึ้นเองนะคะเพื่อนๆวิธีการใช้ก็ ใส่ไปเลยนะคะ นี่ น้ำ5ลิตรก็ใส่ไปเลยนะคะ1ขวด 1.5 ลิตรก็ใช้ได้หลายรอบมากๆนะคะ ประมาณ 4-5 รอบนะคะเพื่อนๆก็กะเอานะคะน้องไม่ได้ตวงนะคะน้องใช้กะมือเอานะคะเพื่อนๆนี่ผสมแบบเจือจางไปเลยก็ได้นะคะ ไม่มีอัตราส่วนตายตัวนะคะ ผสมเจือจางหน่อยเพราะว่าถ้าเราลดทุกๆ7วันก็อาจจะเข้มข้นกว่าหน่อย แต่ว่าอันนี้ก็คือทุกๆ3วันนะคะ เวลาที่เราลดน้ำเนี่ยค่ะ สลับกับน้ำเปล่าเราก็ต้องมีสารอาหารให้เขาบ้างนะคะ เพราะว่า ถ้าเราลดแต่น้ำเปล่าไปน้ำก็จะไปไล่เอาสารอาหารออกนอกถุงหมดนะคะ เขาก็จะไม่มีสารอาหารขึ้นไปหล่อเลี้ยงลำต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเติมสารอาหารเข้าไปในถุงให้เขาเรื่อยๆนะคะ นี่ วิธีการใช้ก็คือนำไปลดเลยนะคะ เพื่อนๆลดตาม นี่ แต่ละต้นนะคะแบบนี้ ก็ลดไปเลยนะคะ เติมสารอาหารให้เขาเรื่อยๆนะคะเขาก็จะมีสารอาหารขึ้นไปหล่อเลี้ยงลำต้น แต่ถ้าเราลดแค่น้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ น้ำเปล่าก็จะไปชะล้างนะคะ พวกสารอาหารที่มันอยู่ ในดิน